ปูเป้ออกมาขอโทษแล้วค่ะ เรียกได้ว่าปูเป้เกษรินโพสต์คลิปละครบ่วงวิมาลา ผลงานที่คู่กับมิกทองระยะกำลังออนแอร์ทางช่อง 7 HD ลง IG ส่วนตัวค่ะ แล้วก็เจอคอมเมนต์บูลลี่เรื่องหน้าตาและการแสดง แถมลามไปถึงผู้จัดละครอย่างหนิงปณิตา จนเจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาตอบโต้ เกิดประเด็นดราม่าตามที่เสนอข่าวไป ล่าสุดสาวปูเป้เกษริน และหนิงปณิตาผู้จัดละครเดินสายมาโปรโมทละครบ่วงวิมาลาค่ะ ที่อาคารสำนักงานข่าวสดในย่านประชานิเวศ จึงไม่พลาดที่จะสอบถามถึงกระแสดราม่าดังกล่าว ดราม่าถล่มไม่สวย เล่นไม่ดี ปูเป้ว่าไง คือหนูเป็นคนเซนซิทีฟและก็รู้สึกรู้เห็นถึงจุดบกพร่องของตัวเองอยู่แล้ว ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ควรจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอโทษจริงๆ ที่พิมพ์ลงไปเร็วโดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน บางคำพูดหนูอาจจะไม่น่ารัก หรือว่าทำให้ใครหลายคนไม่สบายใจ หนูขอโทษค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากให้ทุกคนมารู้ว่าหนูก็เสียใจ มีความรู้สึกเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคือเขานั้นไม่ได้ว่าหนูคนเดียว แต่มันกระทบทั้งแม่หนิง พี่เปียว พี่เข้ม พี่มุก พี่มิก ทุกคนเองเขามีส่วนในการช่วยเหลือดูแลและประคับประคองจิตใจหนู ระหว่างการถ่ายทำตลอด ทุกคนคือคนที่หนูรักหมดเลย แล้วพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ดี หนูเลยอธิบายบอกเขาไปว่ากว่าหนูจะถ่ายทำจบทั้งเรื่องหนูผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วเราก็ตั้งใจอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด เท่าที่หนูจะทำได้ เพื่อที่สมกับการที่คนมารอดูตลอดมา หลังจากโซ่เวรีแล้ว ระหว่างถ่ายทำเราก็กดดันมาก พอมาเจอคอมเมนต์ที่เหมือนเป็นการบูลลี่ มันยิ่งกระทบจิตใจเราเยอะ หนูก็ห้ามใจไม่ทัน ก็เลยพิมพ์ต่อไป อันนี้ต้องขอโทษด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นกระแสดราม่าที่ถูกเปิดเผยออกมานั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ